มนุน60ทำให้ประเทศชาติชิบหาย พวกกูต้องการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญใหม่ แก้ไขให้ประชาชนอยู่ดีกินดี ไม่ได้อยู่แบบไพร่แบบขี้ข้าอย่างเป็นอยู่ทุกวันนี้ พวกเราทราบบ้านเมืองดี ไม่ต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องมาออกมาไล่มาด่ามาทุกมื้อทุกมื้อไปบ้านพี่น้อง ยางก็ 5 บาทเขาก็ไม่อยากซื้อ ข้าวมะลิ 10 บาทเขาก็ไม่อยากได้ แล้วเขาสิทนอยู่เพื่ออีหยัง ม็อบประชาชนบ่ออกมา มึงก็หาแต่คดีให้พวกกู ม็อบเสื้อเหลืองไหน มึงประเคนแม้แต่รถห้องน้ำไฟฟ้า มึงให้เขาทุกอย่าง ทั้งๆ ที่เงินทุกบาททุกสตางค์ จ่ายค่าไฟ จ่ายค่าข้าวที่พวกมึงมาหมอบกราบกันอยู่เนี่ย เงินภาษีจากประชาชนของพวกกูทั้งนั้น พวกกูแม้แต่ห้องน้ำจะเข้าก็ไม่มี แต่ม็อบเสื้อเหลืองแม่งมีรถบริการ ห้องน้ำให้ตำรวจรักษา มึงแบ่งแยกชนชั้น มึงเป็นคนแบ่งแยกให้ประชาชน ต้องออกมาอยู่จุดที่ประยุทธ์เลย พวกกูไม่ได้ชังประเทศชาติ ไม่ได้ชังสถาบัน พวกกูคนไทยรักสถาบันเหมือนพวกมึง แต่พวกกูต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ล้มล้างระบอบประชาธิปไตย สิ่งที่มึงยัดเยียดให้พวกกู แม้แต่ความเป็นคนก็ยังไม่หลงเหลือ มึงอยู่ดีกินดี นอนบ้านพักทหาร พวกกูเช่าบ้านอยู่ แม้แต่ค่าเช่าบ้านก็ไม่มี เป็นคนจ่ายภาษีให้มึงแดกอยู่ทุกวันทุกเดือน มึงมันหน้าด้าน ประยุทธ์เอ้ย มึงมันสมควรที่จะออกไปได้แล้ว มึงวางกระบอกปืน มึงบอกว่าถอยคนละก้าว แต่มึงเสือกสั่งลูกน้องมาไล่ฆ่าไล่จับพวกกู หมดเวลา หมดเวลา เดี๋ยวรอบหน้าอีกรอบที่ 3 นะ ขอหมดเวลาก่อนนะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยกล้าเปิดหน้าสู่ของประยุทธ์ บ้านข่อยอยู่สารคามอีสานสิบ่ทน แล้วก็บ่มีคำว่าย้านเผด็จการทรราช ประยุทธ์ ประยุทธ์ ออกไป ประยุทธ์ ออกไป ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะ
ไม่เหมือนม็อบบางม็อบเขาจะเรียกว่าม็อบเสื้อเหลืองก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าม็อบเสื้อเหลือง ม็อบพวกเรานี่ต้องดูแลกันเองนะครับส่วนม็อบเหลืองเนี่ย มีบริการจากข้าราชการบริพารประทานห้องน้ำให้อาหารให้และงบประมาณมาต่อสู้กับพวกเรา แต่พวกเราฝั่งประชาธิปไตย ไม่มีค่าจ้างไม่มีค่าหัวมาด้วยใจที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง เราสู้กันในหลักพื้นฐานของความเป็นจริง หลักการเราศึกษาหาข้อมูลเอง เรารู้ว่าใครดีเรารู้ว่าใครเหี้ยถ้าคนเหี้ยอยู่ที่ไหนประชาชนก็ด่าครับใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกวันนี้ปัญหาเราเห็นแล้วปากท้อง รัฐบาลประยุทธ์ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอย่างล่าสุด ออกมาคนละครึ่งแค่มึงออกนโยบายมามึงยังโกงเลย นโยบายนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์กับราษฎรและประชาชน มันเป็นประโยชน์เพื่ออุ้มราคาสินค้าให้กับไอ้พวกนายทุนทั้งหลาย นะครับ จำนำข้าว พวกมึงก็เก็บข้าวไว้แล้วก็ไปขายแดกกันเองแล้วก็เสือกบอกว่าเขาโกง ไอ้ห่าเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบว่ามึงโกงมึงยังตามคุกคามเขามันใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง พวกเราจะต้องช่วยกันตามหาความจริงเอาความจริงออกมาสู้กับพวกมันครับพ่อแม่พี่น้อง เหมือนอย่างที่ใครเขาบอกว่ากล้ามากเก่งมากเราต้องตามหาความจริงขอบคุณที่รัก ผมยังเชื่อนะครับ ว่าบุคคลคนนั้นเขาก็ยังดูความเคลื่อนไหวกับม็อบเราไม่งั้นเขาคงไม่รู้หรอกว่าใครไปยืนชูป้ายชูพระรูปบรมในม็อบฉันจำได้คนนี้แหละยืนอยู่ในม็อบฉันจำได้ โอ้โห ยังไม่พอ เมื่อผู้สื่อข่าวต่างประเทศไปถาม ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับการที่ประชาชนออกมาเรียกร้องในการปฏิรูปสถาบัน เขาตอบว่าอะไรฮะ No comment และเขาบอกว่า ประเทศไทยนี้เป็นประเทศแห่งการประนีประนอม มันใช่ไหม ถ้าคุณรักราษฎรจริงประนีประนอมจริงๆคุณคงไม่ส่งมาคุกคามแกนนำและไม่ส่งคนมาคุกคามราษฎรแบบนี้หรอก คุณอย่าทำตัวเหนือกฎหมาย เพราะกษัตริย์ต่างประเทศเขาก็มีเหมือนกันแต่เขาอยู่ในกรอบอยู่ภายใต้กฎหมาย ขนาดเขาโกงภาษีประชาชนเขายังรวมตัวกันฟ้องร้องสถาบันพระมหากษัตริย์เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ทำไมไทยเราจะทำไม่ได้ในเมื่อท่านบอกว่าเราอยู่ในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รายการโทรทัศน์ต่างๆสื่อต่างประเทศ ล้อเลียน พระมหากษัตริย์ของเขายังไม่เห็นมีใครต้องตายต้องติดคุกเลยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ไอ้แค่แต่งตัวเหมือนจัสตินเบอร์ผ้ากูไม่รู้จะเบอร์หาพ่อมึงหรือไง มันอาจจะไปกระทบจิตใจของใครบางคนและรู้สึกเจ็บจี๊ดที่ฉันใส่ชุดนี้เดินในประเทศไทยไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ผู้ที่รักอิสรภาพเสรี และผู้ที่เคารพความเป็นมนุษย์เหมือนกัน เราอยู่ในม็อบนี้ เราไม่มีการกดขี่ข่มเหงเหมือนไอ้พวกเผด็จการศักดินาชี้นิ้วให้เราทำอะไรก็ทำไม่เหมือนเสื้อเหลืองครับ ยื่นเงินให้คนละพันก็ออกมาโห่ร้องแล้ว คุณค่าของความเป็นคน ของพวกเราประชาธิปไตยเงินซื้ออุดมการณ์และจิตใจของพวกเราไม่ได้ครับ ถ้าไม่มากพอใช่ไหม <laughs> ผมอาจจะไฮปาร์คไม่เก่งแต่ผมล่อนเอวเก่งมากเหมือนใครบางคน ล่าสุดครับผมมีโอกาสได้ไปปราศัยที่โคราช
กินกะทิแล้วไม่เป็นกรดในท้อง
ซึ่งเป็นถิ่นและดินแดนของพวกเขา บอกตรงๆว่า ผมดีใจที่ได้การต้อนรับจากพ่อแม่พี่น้องประชาธิปไตยในจังหวัดโคราช แล้วก็มีกลุ่มเสื้อเหลือง ที่เขาใส่เสื้อเหลือง แต่พอจบม็อบเหลืองเขามานั่งกับเราแล้วก็ด่าประยุทธ์แล้วก็วิจารณ์ถึงสถาบันตบมือให้ผู้กล้าหน่อยครับ คนใส่เสื้อเหลืองไม่ได้เลวเสมอไป คนใส่เสื้อเหลืองไม่ได้หัวรุนแรงเสมอไป ถ้าไม่มีเหี้ยคอยคุมบังเหียน บอกพวกเรา ก่อม็อบเพื่อมาล้มล้างสถาบัน มึงไปเรียนโรงเรียนไหนมึงตีความหมายว่าปฏิวัติ กับปฏิรูปเนี่ย ปฏิรูปคือทำให้ดีขึ้นแต่เสือกมองว่าล้มเจ้าปฏิวัติต่างหากครับคือการล้มเจ้าล้มทุกอย่าง
ใช่
ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องตำรวจราชการทั้งหลายก็เรียนหนังสือมาจบกันสูงนะครับตำรวจบางคนใส่ชุดโกโก้แต่เสือกไม่รู้กฎหมาย แต่ก็ยังดันยัดกฎหมายใส่มือประชาชนพอเจอประชาชนฟ้องร้องโอ้ผมผิดไปแล้ว น่าอายครับ น่าอาย น่าอายแทน พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ลงทุนทำงานเหน็ดเหนื่อยและเสียภาษีให้กับข้าราชการห่วยๆพวกนี้ รู้ไหมครับทำไมเราต้องออกมาเรียกร้องทำไมเราถึงต้องไล่รัฐบาลประยุทธ์และพวกองคาพยพมันออกและรู้ไหมครับว่าทำไมเราต้องผลักดันให้เกิดการแก้รัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญของพวกโจรมันเขียนขึ้นมา มันเป็นรัฐธรรมนูญที่เอื้อกับนายทุนเอื้อกับตัวสถาบันเพื่อให้มีอำนาจล้นมือเกินไป นะครับ เขาพยายามจะฉีกรัฐธรรมนูญที่พวกเราประชาชนราษฎรทั้งหลายรวมตัวกันเขียนขึ้นมาตั้งแต่ สมัยคณะราษฎรเขารวมตัวกันต่อต้านเพราะพวกเขาเสียผลประโยชน์เขากลัวพวกเรากินดีอยู่ดีแล้วเขาก็กลัวอย่างเดียวครับเขากลัวปกครองพวกเรายาก เพราะที่นั่งอยู่ที่ยืนอยู่ที่มาร่วมกันเนี่ยที่ไม่ใส่เสื้อสีเหลืองน่ะเขาฉลาดและตาสว่างกันหมดแล้ว ก็ยังมีคนที่อนุรักษ์นิยม ยังยอมก้มหัวให้กับพวกเผด็จการและศักดินา ฉันรักเขา ฉันรักในตัวบุคคลนี้ฉันยังปลื้มอยู่ ก็พวกคุณปลื้มสิครับ ก็พวกคุณกินดีอยู่ดีพวกเขาเลี้ยงดีพวกเราคือม็อบลูกกำพร้า หลายคนก็บอกม็อบนี้ ไอ้ลูกพ่อไม่รัก ผมมีพ่อและมีแม่คนเดียวไม่ได้มีพ่อหรือว่าแม่หลายๆคนเหมือนใคร พ่อผมวิจารณ์ได้แถมด่าได้ด้วย ผมอยากจะฝาก นะครับ ฝากถึงแม่บนฟ้าของผม นะครับหากแม่ฟังอยู่จงภูมิใจในลูกคนนี้ว่า อย่าไปหลงเชื่อเพราะว่าคนบนฟ้ามันไม่มีจริง ฝนตกน้ำท่วมแดดแดดออก โอ้คนบนฟ้าร้องไห้ ผมเชื่อในความเป็นจริงครับเชื่อในหลักวิทยาศาสตร์เพราะว่าโลกนี้ นะครับต่างประเทศเขาสร้างยานอวกาศขึ้นไปข้างบนแล้วแต่ประเทศไทยยังดึงเทพลงมาสิงร่างมนุษย์อยู่ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ต่างประเทศเขาแข่งกัน ผลิตเรือดำน้ำประเทศไทยยังไปซื้อมือสองต่างประเทศอยู่เลย ผมบอกให้นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์รถต่างๆนะครับ ก็ยังมีคนไทยแบรนด์หนึ่งที่ทำรถฮัมเมอร์ส่งออกนอกประเทศ มึงเป็นคนไทยด้วยกันทำไมไม่อุดหนุนกันไปซื้อทำหาอะไรมือสองทั้งๆที่ไทยก็ผลิตเป็นมือหนึ่งและได้คุณภาพระดับโลก ผมก็มีเวลาไม่มากนะครับ นอกจากผมจะไฮปาร์คแล้ววันนี้ผมอาจจะ ไปเดินโฉบเฉี่ยวให้คนที่กำลังฟ้องร้องผมว่าผมแต่งตัวเหมือนใครบางคนหรือว่าเหมือนเจ้าจินเนี่ยมันหมิ่นน่ะ ผมอยากรู้เขาอยากเจอผมใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดูว่าหน้าตาผมจริงๆแล้วหล่อแค่ไหน ไม่รู้เขาเอาสมองซีกไหนคิดแต่งตัวเหมือนคนบางคน เอาแสดงว่าพวกคุณยอมรับแล้วใช่ไหมว่าพ่อของคุณแต่งตัวแบบนี้ รู้สึกเหนื่อยหน่าย วันนี้นะครับ เราจะมาเผาผีประยุทธ์เพราะประยุทธ์มันจะนอนอยู่ในโรงแบบนี้นะฮะ ใครเข้าวัดเข้าวานะครับเตรียมบังสกุลเป็นบังสกุลตายเผื่อประยุทธ์ด้วยนะแล้วก็โอ้กับคาพายุของพวกมันนะครับ ว่า อย่าเฮี้ยนให้มันมากประชาชนก็ทำบุญให้ทุกวี่ทุกวันมึงยังเฮี้ยนไม่ยอมออกอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็ฝากนะครับ ฝากไปถึงว่าให้ทุกท่านนะครับมีความคิดเป็นของตัวเองสร้างประชาธิปไตยในแบบของตัวเราเอง เพราะว่าเมื่อเราเป็นตัวเราเองแล้วนักการเมืองหรือว่าข้าราชการคนไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาชี้นิ้วสั่งพวกเราได้ นะครับ เรายืนด้วยสองขา สองมือของพวกเราสร้างหนึ่งบุคคลเป็นวีรบุรุษสร้างคนให้มีอำนาจ แล้วทำไมเราจะดึงพวกมันกลับสู่ขุมนรกไม่ได้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพวกเราจะไม่สนนักการเมืองหน้าไหนถ้ามึงไม่ทำตามข้อเรียกร้องพวกกูมึงเจอดีกับราษฎรและประชาชนแน่นอนครับ แล้วขอประกาศตรงจุดนี้ตราบใดที่สองขาผมยังยืนอยู่บนผืนแผ่นดินไทยและยังมีชีวิตอยู่ตรงนี้ ผมจะสู้และผลักดันให้เกิดรัฐสวัสดิการให้เกิดความสุขความสบายให้แก่พี่น้องราษฎรทุกคนนักการเมืองคนไหนไม่ทำมึงเจอกูแน่ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านถ้ามึงไม่ออกมายืนข้างประชาชนมึงไม่ได้มีโอกาสเข้าไปในสภาอีกแน่นอน ไม่ต้องมาซื้อตัวผมไม่ต้องมาชักชวนผมให้ไปอยู่ร่วมการเมืองผมไม่ต้องการเป็นนักการเมืองผมคือจัสตินผมจะเดินไปไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องปิดถนน ไม่ต้องมีองครักษ์ นะครับแล้วก็ไม่ต้องมีกลุ่มคนเสื้อเหลืองใส่เสื้อผมก็รักจัสตินไม่เอา ฝากไว้ให้คิดนะครับฝั่งนู้นหากท่าน มีสติมีสมองนะครับอย่าใช้ความรุนแรง นะครับมันดูด้วยว่าท่านเป็นคนโง่เหมือนมนุษย์ถ้ำอ่ะคิดอะไรไม่ออกก็ทุบตีทุบตีอย่างเดียว ฝากไว้สุดท้ายแล้วครับ จัสตินไม่ขออะไรมากตรงนี้ ผมอยากให้ ตะโกนพร้อมกันว่าทรงพระจัสตินจะได้ไหม อ่ะตะโกนพร้อมกันครับทรงพระ ทรงพระ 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 และหลังจากนี้นะครับเราจะปราบพวกศักดินาและเผด็จการให้หมดจากประเทศนี้ไปประเทศนี้จะเป็นของราษฎรทุกคนขอบคุณครับ
โอ้ตบมือให้จัสตินหน่อยฮะถ้าเป็นงานก๊อปก็เป็นงานก๊อปเกรดเอจากเซินเจิ้นนะฮะ